โอเคค่ะ นั่งอยู่กับ Silver Q ของเราในวันนี้นะคะ กำนัน
คมสัน
คมสันนะคะ แล้วก็คุณนายได้นะคะ วันนี้เราจะมาฟังประสบการณ์นะคะว่า เขาเนี่ยทำยังไงถึงประสบความสำเร็จกับธุรกิจ BUG นะเริ่มต้นก็ทำ เขาเรียกว่าอะไรนะมีงานมีธุรกิจของตัวเองใช่ไหมคะ เป็นธุรกิจที่บ้าน แล้วก็ท่านกำนันก็ยัง เป็นกำนันอยู่นะ
เป็นกำนันอยู่
<laughs> เป็นกำนันอยู่นะคะ วันนี้นะคะอยากให้แบ่งปันเรื่องราวของการทำธุรกิจการเริ่มต้นนะคะ เราเริ่มต้น จากใครใครเป็นคนแนะนำเรามาค่ะ
ครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับที่ รับชมรับฟังครับผมขอรายงานตัวครับผมคมสันโขดสันเทียครับก็ปัจจุบันก็ยังเป็นกำนันอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิครับเข้าสู่ธุรกิจไบเน็ตยูเนียนโกครับก็มีเพื่อนมาแนะนำครับชวนเข้ามาครั้งแรกนะครับตอนผมเป็นกำนันใหม่ๆนะครับ คุณสุกัญญาปัตตชาลีครับ แล้วก็ เข้ามาแล้วครับก็ทำไม่เป็นตอนแรกๆนะครับก็เลยมีท่าน ผู้ที่ครับเชี่ยวชาญแล้วก็ ทำธุรกิจนี้มาก็ขอขอบคุณนะครับแล้วก็ขอเสียงตบมือให้กับท่านดร.ศศิษฐ์ศิริพรหมาและคุณชมพูนุชศิริพรหมาครับผม
โอ้นี่เป็นทีมงานจากชัยภูมิเลย
ครับจากชัยภูมิครับ
นะคะ ตอนที่รับโอกาสนี่คุณนายเรียกคุณนายได้ดูดีมาก <laughs> นะคะแต่ก่อนไม่ใช่คุณนายนะคะตอนนี้มาทำธุรกิจเรียกคุณนายเลยนะคะทำร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่หนูชอบป้ายร้านก๋วยเตี๋ยวพี่ได้มาก
หมูลอยได้
ใช่ค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวหมูลอยได้นะคะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราทำแล้วก็ส่งลูกเรียนด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมคะขายดีไหมคะพี่ได้
ขายดีค่ะ
นะคะเพราะว่าเห็นตอนเห็นป้ายนี้คือแบบทุกคนต้องจอดรถทุกคันเลยนะ งงว่าหมูลอยได้ยังไงมันมีที่มาที่ไปไหมคะเรื่องป้าย
ก็เรื่องป้ายก็เกิดจากท่านกำนันชื่อเล่นชื่อลอยค่ะ
อ๋อกำนันลอยค่ะ
ค่ะแล้วก็ชื่อได้ค่ะ <laughs> ก็เลยตั้งชื่อหมูลอยได้
อ๋อมันไม่ได้มีอะไรมากไม่มีอะไรมากมายเลยนะคะแค่ตั้งชื่อตามชื่อเรานี่เองนะคะเจ้าของร้านนะคะกำนันลอยแล้วก็คุณนายได้นะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ อำเภอไหนนะคะ
อำเภอหนองบัวระวีค่ะ
อำเภอหนองบัวระวีนะคะ ตอนที่เราทำธุรกิจเนี่ย เริ่มต้นเราไม่เก่งคือไม่มีประสบการณ์เลยแล้วก็ความรู้เราก็น้อย คิดยังไงว่าเฮ้ยฉันทำได้อะคือบอกตัวเองยังไงบ้างคะ
เริ่มต้นค่ะก็เป็นคนที่ไม่เคยทำงานเครือข่ายแล้วก็ไม่รู้เรื่องค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ที่ อยากทำก็คือเรามีหนี้ค่ะที่
อืม
เป็นจุดที่ในครอบครัวค่ะ มีหนี้เพราะว่าเราทำมาหลายอย่างมันปลดหนี้ไม่ได้ค่ะเราเป็นผู้นำชุมชนมาตั้งแต่
ค่ะ
สมัครผู้ใหญ่บ้าน3 ครั้งแล้วก็มาสมัครกำนันอีก3 ครั้ง
อือฮึ
มันเลยให้เราเป็นหนี้เยอะค่ะ
โอ้เยอะมากแค่ไหนคะ
เยอะ ประมาณ3 ล้านกว่าค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ลงทุนเยอะเหมือนกัน
เยอะเพราะว่าเราเอาเงินมาลงทุนทำมาหากินแต่
ป๊าดเนาะ อืม
หวังที่จะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะแล้วก็จะปลดหนี้ได้แต่มันปลดไม่ได้ค่ะค่ะ
ค่ะ อืม เราก็เลยลองมาทำ BUG
ลองมาทำ BUG
อืม
ถามว่าเข้าใจไหมที่เข้ามาไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจอะไรเลย
ไม่เข้าใจอะไรเลยมาแบบไม่รู้เรื่องแบบงงๆแต่ก็มา
อือฮึ
เพราะว่าอยากหาโอกาสให้ตัวเองค่ะ
อ๋อลองเปิดโอกาสให้ตัวเองดูซิว่าเขาบอกว่าทำแล้วมันได้เงินเยอะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้ามันได้เงินเยอะจริงๆเนี่ยเรา น่าจะไปลองดูก่อน
นะคะ
อืม
จากการที่ลองทำดูก่อนค่ะ ไม่คิดว่ามันจะได้หรือไม่ได้ ค่ะ
อืม แต่ว่าวันนี้ตอนเริ่มต้นก็คือเราเข้าฟังก์ชันก่อน
ค่ะ
นะเรียนรู้เวลาชวนคนคุณนายได้ชวนยังไงคะ
ชวนบอกว่าให้ไปดูก่อนค่ะ
อืม อือฮึ
ไม่ให้เสียอะไร ค่าอยู่ค่ากินเราบริการ เราบริการก่อนก็คือไม่ให้เสียอะไรเลย
อือฮึ
สักบาทเดียวให้ไปดูก่อน
ค่ะ
จะทำไม่ทำแล้วค่อยคุยกัน จะแนะนำอย่างนี้ค่ะ
อืมเพราะว่าตอนเริ่มต้นเราก็มีรถคันเก่าๆคันหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เวลาไปชวนคนเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยไปรวยก่อนเดี๋ยวค่อยมาชวน
ค่ะ
ใช่ไหมคะเป็นรถที่แบบพาคนเข้าฟังก์ชันเนี่ยค่ะรถคันนี้แหละนะใช่ไหมเป็นรถรุ่นไหนคะท่านกำนันคะ
ค่ะ
ครับรุ่นอีซู 2005นะครับ 2005 ครับ
ค่ะ ดังทุกอย่างยกเว้นแต่ <laughs> นะคะ
ครับคันนี้แหละครับที่ทำมาหากินตอนที่ผมเป็นกำนันไปขายกับข้าวครับตอนนี้ก็เป็นร้านขายกับข้าวร้านอาหารตามสั่ง
อ่าฮะ ค่ะ
ครับก็ ลำบากมากครับเพราะเขาได้ส่งลูกเรียนด้วยนะครับผมตอนผมเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านก็รู้สึกว่า
ค่ะ อ๋อ
จะไปไหนมาไหนก็ต้องขอตังค์จากแม่บ้านนะครับไปประชุม
อืมเพราะเขามีธุรกิจของเขาก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นเองแต่กำนันไม่มีเงินเดือนเหรอคะ
ครับ ครับผม มีครับแต่มันเดือนกว่ามันจะออกนะครับกว่าจะได้จ่ายครับครับเดือนละครับ
โอ้ออกเดือนละครั้ง อืมแล้วก็หักหนี้ไปก็คือไม่ได้ใช้แล้ว
ไม่ได้ใช้แล้วครับ
สรุปก็คือ รายได้ทุกอย่างอยู่กับพี่ได้หมดเลย
ครับ
ดูแล สามีแล้วก็ดูแลส่งลูก
ค่ะ
นะคะแล้วก็อุ๊ยลูกสามคนด้วยนะคะส่งจบปริญญาทุกคนเลย
ครับ
โอ้โหนะคะสุดยอดมากๆแล้วก็พอเราเรียนรู้นะคะเรียนรู้เขาเรียกว่ากับทีมกับระบบกับ upline ผลลัพธ์ ที่เราได้
ครับผลลัพธ์ที่เราได้นะครับจากที่เราได้ทำธุรกิจนี้มานะครับก็เริ่มพื้นฐานตั้งแต่นั่นแหละครับเข้าอ่านหนังสือฟังเข้าฟังก์ชันที่ประชุม
ค่ะ อ่า อ่า
ร่วมทีมปรึกษาหารือก็ออกทำงานครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ คุณนายได้ก็เริ่ม เรียนรู้มากขึ้นก็นำทีมงานได้เติบโตครับตอนนี้
วิธีการมา ปรึกษา upline ได้ยินข่าวว่ามาตั้งแต่ตี 5
ค่ะ
ใช่ไหมผอสิทธิ์ตื่นหรือยังคะ
บางวันก็ยังไม่ตื่น
<laughs> มาเช้ามาก เพื่อมาปรึกษา upline ว่าเฮ้ยวันนี้ฉันจะต้องไปที่ไหนดีใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
ทำกับข้าวค่ะทำกับข้าวมาสู่ท่านผอ.กิน
มาสู่ท่านผอกินนะคะทำกับข้าวมาสู่กินนะคะเป็นภาษานะคะน่ารักมาก
ค่ะ
มีผอชอบกินอะไรบ้างคะ
ผอ.ก็ท่านก็ง่ายๆค่ะ
ค่ะ
ดิฉันทำอะไรมาให้ทานก็ทานค่ะ
<laughs> คือห้ามเลือกแล้วนะกินอะไรก็กินไปใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
โอเคค่ะเป็นอะไรที่น่ารักมากเป็นเหมือนครอบครัวอีกหนึ่งครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
นะคะมาปรึกษาเรื่องอะไรถึงทำให้เรามีรายได้135,000
ปรึกษาว่า ทำยังไงถึงจะทำเงินแสนได้ค่ะ
อืม
ก็คือเราก็อยู่มาระยะหนึ่งค่ะก็เพราะกำนันก็ติดแต่งานประจำ
อ๋อ
ดิฉันก็อยากมีรายได้เพิ่มขึ้นอีก
ค่ะ
มันได้เดือนละ 30,000 40,000 ทำยังไงมันจะขึ้นแสนได้ ก็เลยเข้ามาปรึกษาโค้ชค่ะ
อืม
ปรึกษาท่านผอ.สสิทธิ์ท่านผอ.สสิทธิ์ก็บอกว่าเฮ็ดจังซี่เด้อพี่ได้เฮ็ดจังสั้นเด้อพี่ได้
อืม อืม
หลังจากนั้นดิฉันก็ทำตามค่ะ
ค่ะ
ทำตามก็ รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างแหละค่ะก็ไป ท่านบอกว่าหาคนมานี้2 คนหาคนนี้มา1 คนดิฉันก็ออกไปหา แต่การที่ดิฉันไปหาดิฉันก็ไม่แต่งตัวสวยนะคะดิฉันจะไปแบบเรียบๆธรรมดา
อ๋อ
ก็ไปคุยแบบกันเองค่ะกันเองแล้วก็ไปทำไปครั้งแรกก็ไปเยี่ยม ไปดูก่อนว่าเขามีท่าทียังไง
อืม
เขาต้องการอะไรเขามีอะไรในครอบครัวของเขา บางคนก็สุขภาพไม่ดีก็พูดเรื่องสินค้า
ค่ะ
บางคนอยากหารายได้ก็พูดเรื่องเงินมันออกเดือนละ8 ครั้งเอามันเงินเอียงมันก็มาออกหลายเถอะ
อืม เออเงินนี่หยัง
อันพี่ได้
เออ
ก็บอกเขาว่ามันมีโอกาสหนึ่งที่ สามารถมีเงินออกทันใช้ทันจ่าย อย่างเรามีหนี้อย่างกำนันมีหนี้หลายที่ อังคารนั้นไปจ่ายคนนี้ศุกร์นั้นก็ไปจ่ายคนนี้
อ๋อ
แล้ว มันสามารถให้เราผ่อนหนี้ได้ แล้วก็ เขาก็เปิดใจเขาก็มาดูกับเรา
ค่ะ
มาดูกับเรา
พูดง่ายๆ
ค่ะ
ภาษาบ้านๆ
ค่ะภาษาบ้านๆ
นะใช้หัวใจในการพูด
ค่ะชวนง่ายๆเลย
พูดเรื่องจริงให้หมด
ใช่
อย่าไปหลอกไปโกหกเขา
แล้วดิฉันจะเป็นคนที่ ชอบตีสนิทคนง่ายก็คือมองตาค่ะมองตาแล้วก็คุยกันบอกว่ามาด้วยความจริงใจ
อืม
ที่มาวันนี้ไม่ได้มาหลอกแต่อยากให้ไปเห็นโอกาสที่ทำรายได้ปลดหนี้ได้ ก็พูดไปลักษณะนี้แหละค่ะ
ค่ะเลยทำให้เรามีคนเข้ามาเยอะมาก
ค่ะ
นะแต่ทีมงานของ คุณนายได้นี้คือมีถึง เป็นผอด้วยเป็นคุณครูด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับเป็นตำรวจด้วยครับ
ตำรวจก็มีนะคะโอ้โหไม่ธรรมดานะเพราะว่าหลายๆคนก็อยากหาเงินปลดหนี้เนาะทุกอาชีพ
ตำรวจ ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
เนาะแต่เราต้องเข้าไปให้ถูกจุดเขาเหมือนพี่ได้บอกนะเห็นรถประจำตำแหน่งกำนันแล้วโอ้โห
ค่ะ
น่ารักมากแต่พอทำธุรกิจก็ได้ผลลัพธ์นะทั้งรถ
ครับ ครับได้ผลลัพธ์
โตโยต้าใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
โตโยต้า
คาดเคยคาดหวังไว้ไหมว่าเฮ้ยมันได้ขนาดนี้ตอนที่เราทำธุรกิจใหม่
ก็ไม่คาดหวังหรอกครับเพราะว่า
ๆค่ะ
ในชีวิตเนี่ยนะครับที่รถ Fortuner เนี่ยผมจะเห็นแต่ผอ.ใช่ไหมครับ
ใช่
หรือนายอำเภอนะครับ
โอ้
ขี่แต่ผมมานึกดูแล้วว่ากำนันก็ยังมีสิทธิ์นะครับแล้วผมภูมิใจที่บริษัทไบเนตยูเนียนโกน่ะสามารถให้ผมได้ขี่รถ Fortuner ราคาล้านกว่าบาทนะครับ
อือหือ
เมื่อก่อนผมก็ขี่อย่างนั้นได้อย่างนั้นแหละครับก็รถกระบะนะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ ผมเชื่อและศรัทธาครับแล้วก็จริงจังแล้วก็จริงใจด้วย
ค่ะ
กับท่าน ประธานบริษัทครับก็ขอขอบคุณท่านนะครับท่านพระราชาภาษาที่
ค่ะ
ให้ผมมีชีวิตที่ดีขึ้นคือตอนที่ผมเข้ามาใหม่ๆผมเป็นโรคหอบครับผมโรคหืดหอบพอดีผมมาทานสารอาหารของท่านเนี่ยผมหายตั้งแต่วันนั้นมาวันนี้ไม่มีโรคหอบเลยครับ
อืม อืม โอ้โห
ซึ่งเป็นกรรมพันธุ์แต่ตอนนี้มันหายแล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็โรคหนึ่งที่ทุกคนที่หน้าตาดีครับ
เป็น
ลิซี่ดวงทวารครับแล้วก็หายครับ
โอ้โหนะคะ หนูก็ว่าอยู่ว่าทำไมหนูเป็น
อันนี้ก็หายปิดทิ้งเลยครับตอนนี้ครับไม่เป็นเลยตอนนี้นะครับก็ขอขอบคุณท่าน แล้วก็
อ๋อ
ทางด้านความรู้นะครับก็มีท่านMD อำนาจวรรษานะครับที่
ใช่ค่ะ
ได้ให้ระบบ BRP หนังสือครับ CD เข้าที่ประชุมนี่คือเราทำตามระบบครับ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายเราก็ไป home meeting นะครับตามระบบตลอดมาเราทำอย่างนี้มาตลอดครับก็ขอขอบคุณท่านอำนาจวรรษาแล้วก็อีกท่านหนึ่งครับที่ลืมไม่ได้ก็คือท่าน
ค่ะ อ๋อ ใช่
EC
ค่ะ
ครับประสิทธิ์สอนแสงครับที่จ่ายเงินดี3วันจ่ายนะครับอันนี้ผมถูกใจและขอบคุณท่านมากเลยนะครับจ่ายตาม
เออเป็นเจนหัวหน้าวัยรุ่น
ครับไม่รุ่น
เออไปที่ไหนนี่ทุกคนจะแบบเฮ้ยรอ
ครับครับชอบท่าน
ขอลายเซ็นใช
ครับชอ่บท่านมากครับท่าน
ค่ะ ไม่ใช่คนเกาหลีนะเป็นคนกุดข้าวปุ้น
เหรอโอ้ครับ
ใช่ค่ะ <laughs> นะคะแล้วก็มีรางวัลให้กับลูกสาวด้วย
ครับ
เพื่อจะให้เธอมาทำธุรกิจด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับเพราะ
โอ้โหน่ารักมากครอบครัวนี้
ส่งลูกจบครับม.สารคามครับผม
ค่ะ
โรงแรมและการท่องเที่ยวครับเขา
อืม
ก็ได้เงินจาก BUG
ค่ะ
ผมเอา บัตร ATM ให้กับเขาเลยนะครับตอนที่ผมทำใหม่ๆนะครับ
อ๋อ พ่อกับแม่ก็ทำธุรกิจไปเขาก็รูดเงินใช้ไปเลย
ครับ ครับมีเงินใช้ตลอด
อืม
ครับตอนแรกก็เข้าน้อยๆ พอเข้าเยอะๆหน่อยก็เลยขอบัตร ATM คืนนะครับ <laughs> ครับเพราะว่าเขา
เดี๋ยวใช้เกินตัว
ครับ
เป็นนักศึกษาอยู่ใช้แค่วันละ100ก็พอนะคะอืมน่ารักมาก
ครับ ตอนนี้เขาก็มาด้วยเพราะเขาเห็นว่าธุรกิจนี้ทำได้เป็นจริงแล้วก็สามารถจะ
นะ
รวยได้เขาก็เลยไม่ต้องไปสมัครงานที่ไหนก็มาอยู่ด้วยกันตอนนี้ครับ
ใช่ค่ะเห็นว่าเป็นไม้เป็นมือเป็น
ก็ ครับ
มือปืนให้ทุกอย่างเลยขับรถ
ใช่ครับ ครับ
เขียนใบสมัครเพราะว่าคุณนายได้นี่คือเขียนใบสมัครก็ได้อยู่แต่ว่ากว่าจะเสร็จแต่ละ
ใช่ครับ
ชื่อนะก็คือนานนะคะแต่ว่าก็คือ ใช่ค่ะแต่ก็คือตั้งใจทำนะคะเข้าใจเลยถ้าไปเจอน้องที่ชัยภูมิน้องจะคุณนายได้มาอีกแล้วใบสมัครทีละ10ใบสมัครนะคะ
ให้ downline เขียนเองค่ะ
ให้ดาวเขียนเองโอ้โหนะคะ
คนไหนที่เขาเขียนเป็นก็ให้เขาเขียนตอนเริ่มต้นนะคะ
ตอนเริ่มต้น
ที่เขียนไม่ถูกค่ะ
ค่ะ
กลัวมันเขียนผิดก็ให้เขาเขียนคนไหนเขียนได้ก็ให้เขาเขียน
อืม คุณพี่ได้นี่เคยเขาเรียกว่าใช้อาหารเสริมของเรา เห็นว่า
ใช้เต็มร้อย
ใช้ทุกรายการเลย
ค่ะ
อือหือ
เพราะว่าแต่ก่อนสุขภาพแย่มากค่ะเป็นหลายโรค ผิดกระบุนเสียเส้นค่ะเป็น
<laughs> ผิดขบูลนะคะ
แล้วก็เป็นโรคหัวใจค่ะแล้วก็เป็นลมตอยแล้วก็มาเป็นภูมิแพ้ เป็น4อย่างค่ะ
โอ้โห
แต่พอมาทานสารอาหารแล้วสุดยอดค่ะ สุขภาพดีขึ้นค่ะ
อือหือ โรคที่เราเป็นอยู่ก็คือเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆทุกวันนี้คือปกติ
ค่ะดีขึ้น ค่ะปกติ
อือหือนะคะสุดยอดจริงๆก็น่าจะเข้าใจว่าทำไมเราถึงสุขภาพไม่ดีหนึ่งเราทำงานหนักเนาะสมัยก่อนเนาะ
ค่ะ ทำงานหนักค่ะ
ใช่ไหมคะ
หาเงินให้ท่านกำนันใช้นี่สุดยอดค่ะ มันเป็นอะไรที่ลำบากมาก
ใช่ไหมคะโอ้หาเงินให้ท่านกำนันใช้
ลงทุน 20,000 30,000 เก็บ ทีละ100 200ทีละพันค่ะ
อืม
ขายได้กำนันก็เอาไปใช้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันก็เลย
มีอะไรจะค้านไหมคะท่านกำนันคะ
ครับ
<laughs>
ไม่มีอะไรค้านครับเพราะว่า
<laughs> ไม่มีอะไรจะค้าน
ธุรกิจนี้ครับเป็นธุรกิจที่เยี่ยมยอดนะครับทำสามารถพลิกชีวิตหรือครอบครัวของผมได้ตอนนี้ผมมาหมดครอบครัวคือเอาลูกสาวล่ามาด้วยนะครับก็คือ
ค่ะ อืม ค่ะ อันนี้ลูกคนเล็ก
คนเล็กครับ
ลูกสาวลามูลค่อนเลยนะเนี่ยคนเนี้ยอืม
ครับ คนนี้ครับคือเขายินดีและเขามาร่วมทำงานนะครับตอนนี้ก็เราก็มีรถให้คนละคัน
คนละคัน
ครับ
กำนันพูดกับลูกยังไงลูกถึงเข้ามาในมาทำธุรกิจเพราะว่าเด็กบางคนนะเรียนจบมาปุ๊บนี่เขาก็จะแบบ
ขับช่วยงาน
ไฟแรงขอไปสอบเป็นครูก่อนขอไปเห็นบอกว่ามีความฝันของเขาเหมือนกันเขาอยากเป็นครู อนุบาลใช่ไหมคะเพราะว่ารักเด็กเขาว่าอย่างนี้นะคะแต่พอสถิตบอกว่าให้มา
ครับ
ดูทีมสวให้ก่อน
ครับ
ยังไม่ให้ไปสอบ
ครับ
นะคะ คุยกับลูกสาวยังไงเขาถึงตัดสินใจมาทำกับเรา มีคำไหนที่แบบ ทำให้ลูกตัดสินใจ
หนึ่งเราเอาบัตรTMไว้ให้กับเขาตอนเริ่มต้นค่ะ
เออเอาเงินมาล่อก่อน
คือคิดว่า ถ้าเขาได้มาร่วมมันคงจะไปได้ดี
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งเราไม่มีความรู้
อืม
ถามว่าแม่ค้าอ่านหนังสือไม่ออก มันอ่านไม่ออกจริงๆแล้วมันก็เขียนไม่ออกจริงๆก็เลยอยากจะหาตัวช่วยก็คือ อยากปลูกฝังให้เขา ทำไมต้องเอาบัตรTMไว้ให้เขาก็ให้เงินมันออกให้เขาเห็นค่ะ
อ๋อ
ให้เขาเห็นว่ามันได้จริง
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็มาคุยกันว่าเรามาร่วมมือกันสร้างชีวิตสร้างครอบครัวใหม่เพราะว่าตั้งแต่อยู่มาเป็นผู้นำนาเนี่ย เราไม่มีโอกาสที่ ได้ชีวิตที่ดีเลย
อืม
เพราะว่า อยากใส่เสื้อสวยๆก็ไม่ได้ใส่เพราะว่าต้องใส่เสื้อเอื้อมขายของ มีค่ะแต่มันไม่ได้ใส่
อ๋อ
เพราะว่าเราไม่มีเวลาที่จะมาใส่แต่ทุกวันนี้สุดยอดค่ะ
แต่งตัวสวยมากวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะอยากใส่ชุดไหนเราก็ได้ใส่
ค่ะ
อยากกินอยากไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ไปค่ะ
ค่ะ
และที่สุดยอดคือได้ออกไปพบปะกับผู้คนค่ะมันมีความสุขค่ะ
อืมมีความสุขมากเวลาได้เดินทางใช่
เราถือว่าให้เราไปให้โอกาสผู้คนไง
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะกับการที่เราเริ่มต้นตอนแรกถ้าไม่เจอธุรกิจนี้พี่ได้
ค่ะ
เราจะเป็นยังไง
คิดว่าชีวิตเราไม่รู้ว่า คิดว่าจะเป็นหนี้เยอะขึ้นกว่าเก่านะคะ
เพราะว่า
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่มีทางหา
ไม่มีทางที่จะไป
อ๋อ
ก็เหมือนคนข้างนอกแหละค่ะเขาไม่เห็นกับเราเขาก็ทำไร่ทำนาเขาก็ทำทั้งปี
ค่ะ ค่ะ
ลงทุนทุกปีค่ะ
อืม
แต่ที่นี่ดิฉันลงทุนตั้งแต่4 ปีกว่าไม่ได้ลงทุนอีกเลย
ค่ะ
มันสุดยอดตรงนี้ค่ะ
อืมทั้งได้ปลดหนี้ส่งลูกเรียนได้รถ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็ได้ไปท่องเที่ยวฟรีกับบริษัทด้วย
ค่ะ ได้ไปท่องเที่ยวฟรีค่ะ
ได้ไปที่ไหนบ้างคะท่านกำนันคะ
ก็ไปเริ่มที่ทะเลมันดีฟครับ
ค่ะ
พอมันดีฟ ได้ไปประเทศเดียวเพราะประเทศที่สองเป็น
โควิดก่อน
โควิดก่อนครับสิงคโปร์ครับยังไม่ได้ไปครับก็ได้ไปแต่
สิงคโปร์ใช่ไหมคะล่องเรือสำราญโอ้โหน่าเสียดายมากเลยนะคะ โอ้โหเคยคิดเคยฝันไหมว่าเราจะได้ไปอยู่ทะเลมันดีฟปกติก็ไปแค่
ทะเลมันดีฟ ไม่ครับแค่พัทยาชลบุรีระยอง
อ่า ชลบุรีระยอง
ไปเที่ยวอสมค่ะ
ครับ
อ๋ออสมไปฟรีด้วย
อสมครับ
ค่ะ
โอ้โหนะคะ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างท่านกำนันไปวันนั้นที่ไปมันดีฟ
โอ้โห บรรยากาศเยี่ยมยอดเลยครับดีมากทะเลของเขาสวยแล้วก็ไม่มีขยะไม่มีครับสะอาดสะอ้านดี
ค่ะ
ก็ไปเห็นปลา คุณนายได้เห็นปลาก็จะคุมปลาที่ทะเลครับนึกว่าเป็นปลา ธรรมดา
ค่ะ
ครับแต่ท่านบอกว่ามันเป็นปลาฉลาม
โอ้โหนะคะจะไปจับปลาฉลามซะแล้ว
ครับ ครับคุณนายได้ก็นึกว่าเป็นปลาเนี่ยตามบ้านเรานะครับ
ค่ะ
ก็เลย <laughs> วันนั้นก็ ท่านก็เรียกบอกนะ ท่านบอกว่าฉลามก็คุณนายได้ก็ถึงจะวิ่งขึ้นมา คนเดียวนะครับผมก็วิ่งขึ้นก่อนนะครับ
คือตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นปลาฉลามก็ไล่จับใหญ่เลยพอรู้เป็นปลาฉลามคือวิ่งหนีเลยโอ้โหนะคะ
ไม่รู้ว่าเป็นปลาฉลาม ครับก็นึกว่าเป็นปลาสวายไปงั้นนะครับก็เลย
ก็คนเรามันก็ไม่เคยไปเจอเนาะพี่ได้เนาะอืมมีอะไรประทับใจในเกาะมันดีฟไหมคะไปเจออะไรที่เราแบบไม่เคยเห็นมาก่อน พี่ได้
ประทับใจก็คือเราได้ไปเห็น อันดับแรกก็คือได้ขี่เครื่องบิน
เออได้ขี่เครื่องนั่งเครื่องบินนะคะไม่ได้ไปขี่นะนั่งเครื่องบินนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ จะใช้ศัพท์ไม่เพราะนะคะเพราะว่าชาวบ้าน
โอ้ไม่เป็นไรน่ารักมากเดี๋ยวหนูจะแปลให้เองนะคะ
ค่ะ ก็ได้ขี่เครื่องบินก็คือเราไม่เกิดมาเราไม่ได้ขี่สักครั้ง
อ่า อ่า
คิดว่าขึ้นไปแล้วนี่จะกลัวไม่ใช่ค่ะมองดูรอบเลยนอนไม่หลับเลยดูไปตั้งแต่จนไปถึงมันดิฟค่ะ
อ่า
แล้วตอนกลับก็ดูตั้งแต่มันดิฟมาถึงเมืองไทยสวยมากค่ะ
ค่ะ
ไต่ไฟนะคะไต่ไฟยามเมื่อคืนลงมาเนะคะมาถึงประเทศไทยแสงไฟมันสวยมากค่ะ
อืม
สุดยอดค่ะได้ขึ้นเครื่องบิน
จ้าแล้วเราไปอันมันดีฟเนี่ยประทับใจอีกอย่างเข้าไปข้างในอืม
ประทับใจก็คือว่าโอ้ยเกิดมาครั้งเดียวในชีวิตนะคะนะ
อืม จ้า
ค่ะได้กินฟรีค่ะสุดยอด คือดิฉันชอบกินวิสกี้
ว้าวนะ
เบียร์ไม่ชอบกินเพราะว่ามันยึง <laughs> กันว่าภาษาลาวันเขานะคะแต่ว่า เสิร์ฟค่ะแต่ดิฉันไม่กินดิฉันกินวิสกี้ค่ะ ท่านผอ.บุญกว้างนี่กินเบียร์ค่ะเอาคุณนายได้คือได้กินเบียร์ก็ดิฉันไปซีเอาค่ะพูดไม่เป็นนะคะวิสกี้เพิ่งมาถามท่านผอ.ศักดิ์ศรีเองว่าเหล่าซีเนี่ยเขาเอิ้นจังไดภาษา
อือฮึ ภาษาอังกฤษ
อังกฤษท่านบอกว่าวิสกี้
อืม
ดิฉันจะเป็นคนที่ชอบถามค่ะเพราะว่า เราไม่รู้ใช่ไหมคะดิฉันถามโค้ชทุกอย่างเลยตั้งแต่
อืม
alert ยังไงค่ะดิฉันเห็นท่านประสิทธิ์สอนแสงเนาะท่านไปพูดบนเวทีบอกว่า
ค่ะ
alert alert มันเป็นยังไงพอก็ตื่นเต้นโดยพี่ได้สันว่า ดิฉันก็พูดว่า alert เวลาขึ้นเวทีค่ะคงจะเขาตบมือหัวเราะสนุกสนานค่ะ
อ่า อ่าฮะ
ก็เหมือนอย่างดิฉันพาทีมงานทำงานดิฉันจะไม่เครียดค่ะ
ค่ะ
จะพาเขาร้องตะโกนคำว่ารวยรวยตลอดทางค่ะ
บ้อโอ้สุดยอดจริงๆคือ
ค่ะ กลับบ้านก็พาเขาพูดเรื่องความฝันของเขา
อือฮึ
ว่าเขาต้องการอะไรค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ดิฉันก็บอกเขาว่าเราจะมาสู้ด้วยกันค่ะ
อืมก็คือให้กำลังใจแล้วก็ให้ความมั่นใจกับทีมงาน
ที่ดิฉันพาทีมงานทำ ค่ะ พาความมั่นใจกับเขา
นะคะ คือท่านบอกว่าถ้าไม่เจอโควิดเดี๋ยวได้ไปสิงคโปร์ล่องเรือสำราญ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ได้ไปกินวิสกี้แบบ ในเรือสำราญเลยนะคะเป็นบรรยากาศเป็นความสุขที่เราคือหาไม่ได้แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าไม่เจอโอกาสนี้ไม่ได้ทำธุรกิจนี้คงไม่ได้เจอ
ไม่ได้ไปไม่ค่ะไม่มีสิทธิ์บินเหมือนนกอินทรีค่ะ
ไม่ได้ขี่เครื่องบิน ใช่ไหมพี่ได้ ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะกับการสร้างทีม อยากถามพี่ได้กับ
ครับ
กำนันนะคะว่าเราใช้
ครับ
เคล็ดลับ ใช้อะไรในการสร้างทีมเราถึงมีแบบยอดต่อเนื่องแล้วก็ทีมงานเติบโต
อ๋อที่การสร้างทีมใช่ไหมคะดิฉันคุยกับโค้ชค่ะ
ใช่ อ๋อ
ดิฉันจะเอาโครงสร้างแต่ละคนที่จะขึ้นตำแหน่งด้วยกันค่ะ คนไหนจะขึ้น new คนไหนจะขึ้น lead เรามาคุยกันค่ะ
อืม
แล้วก็ พากันทำงานพื้นฐานก็คือออกสปอนเซอร์
ค่ะ
แล้วก็จัด home meeting ค่ะ แล้วก็ได้คนเข้ามาคนหนึ่งสองคนเขาก็จบตำแหน่งกันค่ะ
อืมก็คือชวนเข้ามาแล้วก็พาเขาให้จบตำแหน่ง new ตำแหน่ง lead
ค่ะ
อืม วิธีการชวนคนก็พูดไปแล้วเนาะก็นี่แหละไปแบบใช้หัวใจนี่แหละนะมองตากันแล้วก็พูดคุยเรื่องความฝันความในสิ่งที่เขาต้องการใช่ไหมคะแล้วกำนันล่ะคะ
ค่ะ
การชวนคนที่เป็นแบบเฮ้ยตำแหน่งใหญ่กว่าเราเนี่ย
ครับ อ๋อ
ตื่นเต้นหรือกลัวบ้างไหม
ครับ ครับก็ตื่นเต้นครับแต่ผมเอาความจริงใจความสนิทนะครับแม้แต่ท่านสัสดีอำเภอก็สมัคร
ความจริงใจ อ่า ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ท่านนายอำเภอท่านปลัดจังหวัดก็สมัครกับผมนะครับ
ที่จังหวัดชัยภูมิเหรอคะ
ที่ยโสท่านหนึ่งที่ชัยภูมิท่านหนึ่งครับ
ยโส ว้าว
นั่นคือท่านเห็นผมเป็นที่ว่าคนที่พูดจริงใจแล้วก็จริงจังด้วยแล้วก็สามารถที่จะพาเขาทำได้นะ
ค่ะ ก็คือเป็นคนที่ทำแล้วไม่เลิก
ครับตอนนี้ก็สัสดีอำเภอก็
เนาะ
ที่หนองบัวระเวก็จะเกษียณแล้วครับเขาก็รอที่จะเกษียณแล้วพร้อมผมนี่แหละครับรุ่นเดียวกัน
ค่ะ อ๋อ
นะครับปีหน้าก็เกษียณ
อ๋อกำนันคือปีหน้าเกษียณแล้วจะต่อไหมคะต่ออายุไหมพี่ได้ให้ต่อไหมคะ
ครับปีหน้า
ไม่ต่อค่ะ
ไม่ต่อนะคะใส่หัวอย่างเดียวเลยนะ คือมาเป็นนักธุรกิจเต็มตัวเลยนะคะทำเพื่อ คนอื่นมาเยอะแล้วทำเพื่อประเทศชาติมาเยอะแล้วนะคะมาทำเพื่อความฝันของเรา อยากให้กำนันนะคะเชิญชวนเพื่อนๆนะที่ ยังแบบรายได้ไม่พอใช้นะคะหรือว่าใกล้เกษียณนี่แหละมาทำธุรกิจ BUG เยอะๆเชิญค่ะ
ครับก็อยากจะ เชิญชวนท่านผู้นำนะครับไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือ ที่ตำแหน่งใหญ่ๆที่เป็นข้าราชการนะครับก็เพราะว่ารายจ่ายของเรามันเยอะรายได้เรามันไม่คุ้มแต่ละเดือนไม่คุ้มก็กู้กันทั้งนั้นนะครับที่ผมนี่ก็ยังค้ำกันหลายคน
ค่ะ ค่ะ
สำหรับผู้ใหญ่กำนันนะครับอยู่ที่อำเภอแต่ก็อยากจะชักชวนเขาบอกว่าให้เขาเนี่ยคิดดูว่าผมไปชวนทีไรเขาก็ไม่เอานะครับเพราะว่าเขายังมองไม่เห็นเขาก็ยังกู้อยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ตอนนี้ก็อยากจะ
ค่ะ
ชักชวนเขาให้เขาเข้ามาดูนะครับว่า บริษัท Bennett Union Go เนี่ยมีระบบที่ยอดเยี่ยมมากนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้เราปลดหนี้นะครับครอบครัวเราดีขึ้นนะครับจากธุรกิจนี้ซึ่งธุรกิจนี้เขาส่วนมากเขาจะไปเจออะไรข้างนอกมาเยอะครับเขาก็เลยปิดใจ ก็ไม่ค่อยจะมากันเท่าไหร่นะครับแต่เราก็พยายามครับก็ตอนนี้ก็พยายามให้เขาเข้ามาดูนะครับยิ่งเป็น ช่วงนี้เป็นที่ท่าน CEO จัดให้นะครับระบบ โปรโมชั่นนะครับเราก็บอกเขาไปนะครับตอนนี้เขาก็สนใจกันนี่ก็บอกไว้แล้วเดี๋ยวก็ออกไปนี้ก็คงจะได้เข้ามาครับ
นะคะพี่ได้เราเชิญชวนแบบภาษาแบบหัวใจภาษาบ้านๆนี่แหละเชิญชวนเพื่อนๆมาทำ BUG หน่อยว่ามันดีจริงๆมันจ่ายจริงสินค้าดีจริงค่ะ
ค่ะก็ขออยากเชิญชวนนะคะคนที่อยู่
ค่ะ
ข้างนอกนะคะ แล้วก็อยู่ตามบ้านนะคะ ผู้ที่ฟังออกอากาศนะคะ ดิฉันก็เป็นคนที่
อืม
บ่คือค่ะ เข้ามาที่แรกบ่คือจากยางค่ะ ธุรกิจนี้ บอกว่าดิฉันไม่คือเลย หนึ่งสุขภาพก็ไม่พร้อม เงินทองก็ไม่พร้อม แต่ดิฉันเข้ามาเพราะว่าดิฉันมีฝัน อยากปลดหนี้ ก็เหมือนท่านพูดบนเวทีบางท่านที่พูดว่าจะแก่ แก่ก่อน รวยก่อนแก่หรือแก่ก่อนรวยดิฉันก็เลยมาเอาคำนี้มาคิดว่า ถ้าเราลองทำอะไรสักอย่างในชีวิต ถึงมันจะได้ไม่ได้ก็ลอง ดิฉันก็ลองไปลองมาแล้วมันได้ มันก็เลยเกิดความเชื่อแล้วก็มั่นใจในบริษัทนี้ ถ้ายังไงได้ฟังได้ชม ดิฉันจบป.4 อ่านหนังสือไม่ออกเขียนหนังสือไม่ตกตัว แต่ทำไมดิฉันต้องมาทำเพราะว่าดิฉันอยากมีชีวิตที่อิสระภาพ เหมือนอย่างที่แผนการตลาดเขาบอกว่า freedom ใช่ไหมคะ ดิฉันอยาก freedom มีอิสระภาพ ดิฉันจะจำคำคมทุกอย่างที่ดิฉันได้เล่าเรียน เหมือนอย่างดิฉันเรียนตั้งแต่ป.1 ถึง จบ ปริญญาใช่ไหมคะดิฉันอยู่มา4 ปี 5 ปีดิฉันรู้แล้วว่าธุรกิจนี้มันเกิดจากเราค่ะ ถ้าเราอยากสำเร็จเราต้องเรียนรู้แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง เหมือนอย่างทุกวันนี้ดิฉันก็เริ่มเปลี่ยนทุกอย่าง พูดให้น้อยๆลงค่ะ ทำตัวให้นิ่งค่ะ แล้วก็ ทำตามที่ แล้วก็ฟังเยอะๆอ่านหนังสือไม่ออกก็อ่านไปค่ะตัวไหนอ่านไม่ได้ก็อ่านค่ะ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากค่ะที่ชีวิตของดิฉันเข้ามาสู่ งานของ Business Union Go เพราะว่าดิฉันมีฝันใหญ่มากค่ะ ตอนอยู่เป็นชาวบ้านอยู่ที่บ้านก็เป็นผู้นำชุมชนสูงสุดก็คือกำนันเป็นผู้ใหญ่บ้านมาแล้วก็มาเป็นกำนัน มาอยู่ที่นี่ดิฉันก็อยากเป็นคนที่มีรายได้เดือนละหลายแสน อยากเป็นเพชรค่ะ อยากเป็นมากเลยค่ะ เพราะว่าดิฉันบอกเลยตรงๆว่าธุรกิจนี้ไม่เกี่ยวว่าคุณเป็นใครค่ะ จะจบสูงจบต่ำจะแก่หรือหนุ่มจะเป็นข้าราชการหรือจะเป็นชาวบ้านก็สามารถทำได้ งานนี้บ่ได้มีอย่างไรค่ะ มาเรียนรู้ความเว้าเอาคนเข้ามาหาเขาค่ะ เว้าเอาคนที่ อยากมีชีวิตอยากมีรถใหม่อยากมีบ้านใหม่อยากปลดหนี้ปลดสิน อยากเป็นคนรวยนะคะ คือจังอ่านหนังสือสมุดสี่ด้านนะ ที่แรกดิฉันก็อ่านไม่เข้าใจหรอกอ่านไปอ่านมา
หนังสือเงินสี่ด้าน
เงินสี่ด้านดิฉันชอบพูดโต๊ดพูดกลับกัน
หนังสือ
ค่ะ
ค่ะ จะเป็นคนที่แปลกกว่าเขาเขา มักเว้าผิดนะคะเอาเว้าทั้งหน้ามาเว้าทั้งหลังเอาเว้าทั้งหลังมาไว้ทั้งหน้าป่านนั่นกระสวนคนใดค่ะ
อืม
เพราะว่าเขาไปเว้าโอกาสให้เพื่อนฟัง
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เข้าใจว่าอยากไปอยู่ฝั่งขวาค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะว่าอยู่ฝั่งซ้ายมานานแล้วค่ะ
เหนื่อยแล้ว
ฝั่งขวานี่จะเป็นคนรวยค่ะ
อ๋อนะคะสุดยอดจริงๆนะคะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะวันนี้ต้องเวลาน้อยเนาะไม่เป็นไรเนาะพี่ได้เนาะเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกวันหลังแล้วกันเนาะวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับตำแหน่ง
ค่ะค่ะ ค่ะ
Silver Q ในวันนี้นะคะรับเข็มรับช่อดอกไม้จากมือท่านประธานท่าน MD เลยนะคะยินดีด้วยแล้วก็ขอบคุณประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากอาจจะพูดแบบเฮ้ยปนไทยปนลาวบ้างแต่มันก็ออกมาจากหัวใจแต่ว่าคนคนนี้ทำได้ทุกคนทำได้แน่นอนนะคะ